แซบแซบแซบ เออกูเจอ
ออกก่อน นะดวง
เฮ้ยกูได้ Holy Fish ไอ้สัสเฮียกูได้ปลาศักดิ์สิทธิ์
เชี่ย ไม่ออกก่อนไหมดวงไง
ออกดีเฮีย ไอ้เชี่ยนี่ปกติเวลามึงเล่น Team Fortress มึงก็เล่นกับกูเวลาเราเล่นเสร็จปุ๊บเราก็ออกแล้วมึงก็กดหาห้องด้วย
อันนั้นที่ว่าเป็นอะไร แมปอะไร
เอามาหรอกูยังไม่รู้เลย
ไอ้ไฮ
Two for
ลงมาละ อืม
ทำไมกูไม่ถูกหวยวะไอ้เฮียคนเฮียเฮ้ย คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้นะเฮียแต่พวกผมเวลาเล่น Team Fortress ด้วยกันอะ Two Fort อะคือถ้าเกิดกด10 map อะเจอไปแล้ว7 map อะ คือพวกกูเป็นเฮียอะไรกับ map นี้มากเกินไปแล้วพวกกูขายวิญญาณให้กับแบบนี้เหรอเฮียภูมิอย่างนี้กูต้องเล่น sniper แล้วปะวะ เฮียไม่เล่นแล้วกูจะ
ไอ้เหี้ยสเกลฐานนะเฮ้ย
เออก็เรื่องของแม่งดีเฮีย กูไม่เล่นแล้วไอ้เฮียอะไรอ่ะเอนจิเนีย
อื้อหือ
อ้าวไอ้เฮียเพิ่งเริ่ม map เหรอไอ้เฮียกูก็ว่าอยู่
อ้าว เดี๋ยวนะทำไมกูฆ่าไปสองตัววะ
อ๋อมึงน่าจะไปเผลอฆ่าพอดีมันก็เลยนี่เชอปืน sniper
ไอ้ หัวแดงเลย เอ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยพี่แกงเอ้ยขอดูเป็นขวัญตาดิ
ไหนไหนได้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 เฮ้ยมึงยืนดูมึงยืนดูกูมึงยืนดูกูนะ
มีคน มามามา ได้ได้ได้ ได้ได้ได้ยืนดูอยู่
เอ้ยยืนดูนะยืนดูนะ
เอ้ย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 โชว์ความนานนี่ทำนาน
มึงอย่าเดินไปไหนนะดู
ทำนานจัดเออต้องอย่างนี้จูไปเรื่อยๆเออ
กูว่ามันก็ไม่มาหรอกมึงดูแล้วทีมเรามันปลุกไปนู่นหมดแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย
เหี้ยคือ
อย่างแย่เลยอะ
ไม่กะจะให้กูมึงกลับไปดิมึงไปดูกูนี่เอ้ยมึงต้องยิงกลับไปกลับไป
เอา เออ
นี่ดู
มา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 
มืออาชีพมีมาตรฐาน
เออ เออมืออาชีพต้องมีมาตรฐานดูสิดูสิ
นี่กูยิงโดนไปนัดหนึ่งกูยิงโดนไปนัดหนึ่งอ้าวไอ้เหี้ย
เออ
spy แทงตาย
เออ เชี่ยเชี่ยเชี่ยเอาเลย
เฮ้ย
มืออาชีพมีมาตรฐาน
ไปโดนไปโดนไปโดน
ไม่โดนรอรอ
เหี้ยมันไวมันไวมันไวไวเกินไวเกินมันเดินไวมันเดินไวเฉย อ้าวไอ้เหี้ย spy มันก็โหดเกินเฮ้ยแบ่งกูบ้างไอ้เหี้ยให้กูได้ยิงบ้างเออขอร้องเฮ้ยกูยิง
มามา โอ้โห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 เฮ้ยเฮ้ยมืออาชีพมีมาตรฐาน
เฮ้ยเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน
โอเคเอาไปไปไป
มือมีอะไรนะมืออาชีพต้องมีมาตรฐานจำไว้มืออาชีพต้องมีมาตรฐานดูกูดูกูดูกูไว้ดูกูไว้
ไอ้ อะไรอะไรดูแลเออเออ เออไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มัน scout มันไว scout มันไว
เอามา รอรออยู่รออยู่
เออ
ยังไงครับยังไงครับยังไงครับ
นี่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  นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้ามี
ตรงนี้
นี่ นี่มืออาชีพมีมาตรฐาน
โอ้
มืออาชีพมีมาตรฐาน
ของแท้ไอ้เหี้ย
ดูด้วยผมอ่ะอาชีพ5 ปี อาชีพผมเล่นเกมเอียนี่มา5 ปีอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กูขิงได้เลยอ่ะกลัวไปสมัครงานอ่ะเวลากูสมัครงานกูบอกเลยผมเล่น sniper สามารถยิงหัวได้โดยที่ไม่ต้องชาร์จเต็ม
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
มึงขี้โมเอ้ยมึงไปไหนอะมาดูก่อนเนี่ยเดี๋ยวนัดที่สองกูให้ดูต่อเลย
กูบุกอะไรอ่ะ
เอาบุกแล้วเหรอบุกเลยก็ได้เดี๋ยวกู support หลัง มึงอยู่ไหนอะ
แต่พ่อมัน
เอาเหรอกูลองไปแล้วไปกูก็บอกอยู่ว่า Pyro มันไม่ถนัดตรงใต้ท่อไอ้เชี่ยนี่มึงฟังกูมั้งไหมเนี่ย
ครับครับเฮ้ยเชื่อกูดิ
เชื่อ
ไพโลอ่ะ
กูเชื่อมึงมากี่ตายเหี้ยกูถามแค่นี้แหละ
ไพโลทหารใต้ท่อ
เออมันดีโฟกูอยู่ด้านหลังมึงอะ มึงไปเลยเดี๋ยวกูยิงจากด้านหลังให้
ไม่จะมีน้ำเถอะ
มีเปล่ามีบอกกูด้วยเฮ้ยหลังระวัง
โอ้ยเหี้ย
ไอ้ภูมิไม่ไหวมาหากูนะเพราะเดี๋ยวกูยิงให้ เดี๋ยวกูตัด
เลือดเหลือ5%เองไอ้เหี้ยโซเจอร์
นี่ไอ้สัตว์มืออาชีพมีมาตรฐาน
เนี่ยเยอะเดมอนไนท์
เก็บสองแล้วนะเก็บสองแล้วนะพี่เก็บสองแล้วนะ
เหี้ย
เฮ้ย MG มาสร้าง dispenser thank you ขอบคุณก่อนเลย
เฮ้ย
โดนกู
อ้าว
หัวแตกเลย
ไอ้เหี้ย
หัวแตกไอ้เหี้ยมืออาชีพมีมาตรฐานมืออาชีพมีมาตรฐาน
ไอ้เหี้ย เหี้ย
ไม่มึงจะปกป้องฐานไหมล่ะถ้าปกป้องฐานกูจะได้ไปเล่นให้
เดี๋ยวกูปกป้องค่ะ
หรือว่า จะบุกอ่ะกูให้มึงเลือกแนวครั้งนี้กูฟรีซามให้มึง
ผมเลือกปกป้องแล้วกัน
โอเคนะกูไปเล่น Pyro ให้ มืออาชีพมีมาตรฐานได้จบลงแล้วตอนนี้ผมได้กลายเป็น Pyro ที่เพจเผา ไปสร้าง sentry ด้านล่างเลยเฮ้ยไม่ดิสร้าง sentry ไว้ที่กูเคยวางไว้ประจำอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ย Demo ไอ้สัตว์ Demo จะไปเอากระเป๋า มึงโด
ไม่เป็นไร
นกูเผาเกรียมมึงจะเกรียมอ้าวแม่งตายพอดีเลย
เอาไอ้เหี้ยนี่ไงโดนเผาให้ดำเหมือนเดิมเลย นี่
เอ้ย Burning Legion เชี่ยไม่อยากเชื่อเลยกูเล่น sniper ก็เก่งอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวตาหน้ากูเล่น spy
เอ้ ย
ได้ไม่
เออ
spy เหี้ยไม่มี spy เอาตายเหมือนกันไอ้เหี้ยเฮ้ย
สปายสปาย
spy เยอะ
เออสปาย
spy เยอะจังวะ
สปาย
มึงเป็นเหี้ยอะไรกับ spy กูไม่เข้าใจกูเข้าใจแล้วว่ามันเล่นแบบเล่นง่ายมันเล่นง่ายหรือวะกูไม่เข้าใจ
มาโอ้กูไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายมันไม่มีทางง่ายหรอก กูเคยไปดูช่องไงเขาบอกว่า spy เล่นง่ายสุดเอาจริงดิกูทุกวันนี้กูยังเล่น spy ไม่เก่ง
ไอ้เหี้ย
เอ้ยกูลองช่วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอ๋อไม่ใช่
อะไรอะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ยสปายเหี้ย
อยู่ไหน
มันตีมันเป็นอะไรวะ
ไม่มึงต้องตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆจนกว่ามันจะเผยตัว
โอ้ยสปายโอ้ยเหี้ยโอ้ปลอมตัวเป็นไอ้เหี้ยอะไรวะสเกล
เอ้าแล้วใครมัน
อย่างเหี้ย
แซปฐานพังเลย เพิ่งเห็นเนี่ย
ตายหมดเลยฮะ
spy เหรอ
สปาย
เชี่ยเอ้ยกูจะตายแต่เนี้ยดียังเล่น Pyro เก่งอยู่ ไอ้ภูมิกูเห็นมึงศพมึงได้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยการตายมึง เหี้ยตายแบบจะตะเบ้ไอ้สัส เออสวัสดีภูมิ
เหี้ยเอ้ย
รีบสร้างรีบสร้างรีบสร้างเลย
ตกใจหมด
มึงบอกกูด้วยนะเวลาถ้าเกิด spy มัน zap อะเดี๋ยวกูไปตีไอ้นี่ให้เอานี่ไงกูเจอ spy พอดีเลย เฮ้ย thank you
อ้าวเหี้ยเอ้ย
อะไรอะไรอะไร
โดนอะไรวะ
scout ไอ้เหี้ย
อ้าวกูสร้างพิธีเหี้ย
เอาไปสร้างตรงไหนเนี่ยอย่าบอกว่าใต้ฐาน
ไม่กูสร้างของพี่ฮะ
เฮ้ยพวกมึงทำไมมันบุกมาฐานเยอะจังวะเนี่ยเห็นไหมภูมิถ้าเราไม่มีเด็ดจีเนี่ยเห็นไหมแม่งมาฐานแบบวาดเล่นเลยเนี่ยเอารีบสร้างรีบสร้างเร็วเดี๋ยวมันจะมากันละ ที่จริงมันมาแล้วแหละมันอยู่ใต้ฐานเราสัก2-3ตัวแล้วแหละมั้งไม่ spy ก็ scout อ่ะ2ตัวคิดเลย กู Burning Legion ก่อนเดี๋ยวมา
โอ้ยตีตีก่อน
อ่ะเนี่ยกูเจอศพ scout แล้ว <laughs> ตายท่าอย่างเหี้ยเลย ไอ้ภูมิถ้าเกิด
เหี้ย
เทศกาลอะไรวะฮาโลวีนมันมีเกม Left 4 Dead ที่ลดราคาเดี๋ยวกูซื้อให้เพราะมันลดราคาแค่20 บาท
ฮะ
เหลือ20 บาทอ่ะ
จริงดิ ไม่หมายถึงเหลือ20 บาทเหรอเอ้ยเหลือ 20 บาท
เหลือ20 เลยเหลือ20 บาทเลยอะถูกจานถูกข้าวจานหนึ่งอีกเหี้ย
เชี่ย
เอาไอ้เหี้ยหลุดเกมเนี่ยมาละไอ้เหี้ยอยู่หลุดเกมไปสัตว์น่าเหลือเชื่อวะ
เอกำลังสร้างอยู่
เป็นวัยรุ่นสร้างตัว
โอ้
เหมือนที่อยู่ใต้ล่าง
ผมเป็นวัยรุ่นสร้างตัวพี่ ตีอย่างเมามันอ่ะ โอ้
โอ้ยกูตายเหี้ยหมอไม่ฮิวไอ้สัตว์
อ้าว ได้พี่
เมื่อแตะปุ๊บมนุษยชาติก็จะตายหมดเลยนะ เหี้ยมึงคิดไว้เลย
ไททันอยู่ไอ้เหี้ย
แม่งอย่างเบียวไอ้เหี้ยพวกกูเนี่ย เฮ้ยสวัสดีบู
วันเดย์
โอ้
ไล่
เชื่อไหมว่ากูตัดต่อคลิปยาว
อ่ะ
เชื่อไหมว่าตอนนี้กูอัดคลิปมาได้ชั่วโมงกว่าแล้ว
โอ้เชื่อ
ตัดคลิป <laughs> กูตัดคลิปกระจุยอ่ะ
ดูทรงละ แค่แบบทูฟอร์ดไอ้แมปนี่แม่งก็ปาไปเป็นชั่วโมงอะ
มึงคิดดูไอ้เหี้ยก็สอง map อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งก็รู้นะว่า
เอาผม
sentry อยู่ตรงนั้นมันก็ยังจะไปกันดิ ไอ้ยสวัสดีบู
วันเดียววันเดียวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ
ไฮโลเหี้ย มึงจำไฮโลกูไม่ได้เหรอ มานี่ไงไอ้ภูมิเดี๋ยวกูมาให้ดูชุด
ก็น่าจะ
costume ก่อนมึงเผื่อมึงจะจำกูได้ อ้าวงงไม่เคยเห็นกูดิขี่รถเลยปัญญา
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ขำแม่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งขับกูเลยกูขับรถเลยกูเป็นปัญญาอ่อน ไอ้ภูมิกูจะเป็น spy ที่ดีนะเดี๋ยวกูมา
โอเคบอกว่าจะดีนะไอ้เหี้ย spy สามคนเลยที่ทีมเรา
อ้าวก็ดีไงเหี้ยมันจะได้แบบไปนี่กันหน่อย
เหี้ย
อุ้ยแต่ตอนนี้เราก็ไอ้นี่กันอยู่นะ
อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนไอ้เหี้ยโดน medic ฆ่าตาย หมอยังไม่รับเย็บกูเลยมั้งไง เดี๋ยวกูลองเปลี่ยนของดูก่อนแป๊บนึง ปกติกูไม่ได้ใช้ของแบบนี้ประจำอยู่
อ๋อเฮ้ยเราได้กระเป๋ามาแล้วอ่ะเอาเรื่อง
เออเจ๋งเดี๋ยวกูมาแป๊บกูไปแทงหลังก่อนนี่เดี๋ยวมึงดู
เองเหี้ย
assassin ในเงามืด
เหี้ย เฮ้ยกูว่ากูอยากบุกฐานว่ะ
เอาดิแล้วแต่ ตอนนี้มึงจะเล่นอะไรกูก็ให้เล่นนะตอนนี้
อืมเฮ้ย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  เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรสัตว์ spy เหรอ spy เหรอ spy เหรอไอ้สัตว์
อ้าวกูตายเฮ้ยแม่งไอ้สัตว์ตายเพราะโดนไฟเผา เนี่ยกูมาละกูเอลมาโชมาละ
ดีเจโอเคไว้เหี้ย
มึงดูฝั่งตรงข้ามดิ
คือเหี้ยอะไรวะ
มึงดูฝั่งตรงข้ามอ่ะไอ้ฝั่งตรงข้ามอันดับ3อ่ะไอ้เหี้ยคูโจโจทาโร่ไอ้เหี้ย
ไหนวะ ไอ้ที่มันเขียนโซเย่เหรอ
เออนั่นแหละ
โซเย่
นั่นแหละคือ heavy ที่กูบอกไงที่
ใช่
heavy มันจะมีชุดอ่ะ
อ๋อ เออเหี้ยไอ้เหี้ยคือกูต้องโซมหน้ามันไอ้เหี้ยถึงจะเห็นได้ไอ้สัตว์
มึงก็ซูม
ไอ้เหี้ยรูปอย่างเล็กเลยเป็ด
เอาไอ้เหี้ยคิดอะไรมากมีแต่มึงต้อง add ไปหาเขา
เหี้ย อุ้ยเมื่อกี้จะมีคนมาเนี่ยจับเปอร์ผมอ่ะอืม จำผมได้
เอ้ย Burning Legion
อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย Burning Legion Burning Legion
ไอ้ อ่า ได้กี่ศพแล้วครับพี่
ผมจะไปเอากระเป๋าของเธอในโรตู
นับถือ ไอ้เหี้ย
เธอลืมกระเป๋าไว้ในโรตู สักพักกูโดน sentry ยิงตายก็ไว้อะไรให้กูด้วยแล้วกัน
สปาย
เอาเล
กด F
ย
กด F เพื่อเป็นการไว้อะไร
ไม่ไหวครับ
เฮ้ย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 รอดว่ะ
รอดเพราะว่ามีทีมอยู่
ต่อต่อพี่
กูมีทีม
เออเอเพ อย่างนี้ก็ต้อง อย่างนี้ต้องอันนี้เปล่าวะ
เฮ้ยได้กระเป๋ามาแล้วกูได้กระเป๋ามาแล้วเฮ้ยทำไมกูบุกกูมี
เออเออเออยังไงยังไงครับ
ไอ้ยี่ทำไมกูบุกกูมีเอาคุณภาพจังวะไอ้เหี้ยเฮ้ยทีมดี
เหี้ย
แล้วมึงอะ
ผมรอปัญญาอ่อนอยู่ใต้ฐานครับ
ปัญญา ไอ้ปัญญา กูขี่รถเลยเอ้ยสวัสดีโฮม
ไอ้เหี้ย เออปัญญาอ่อนไอ้ขำ
กลับเลยนี่เลี้ยวกลับโชว์เลยกูแบบอะไรวะโตเกียวดริฟต์แบบ
ไอ้เหี้ย มึงรู้ไหมกูยังโง่มึงอ่ะ
เฮ้ยเดินไปดิกูอยู่ทางบันไดยาว
อ๋อ กูมาถึงละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งว้าไปสัสเหี้ยนี่เล่นโป เล่นโปก็ไม่บอก
ไอ้ ไม่โปรครับผมอันนี้ซีเกมหมดครับ
ไม่โปรแต่ผมเล่นโปรตุเกส
โอเคเฉยเลยเหี้ย
โอ้โห เหี้ย heavy สัสเลยปังสักพักกูตายเหี้ยไว้อะไรให้กูด้วยแล้วกัน กูเอาปลาลูกโก
ได้พี่
อ้าวแม่งตายไปแล้วไอ้เหี้ย เนี่ยไอ้เหี้ยมันเป็นซะอย่างเงี้ยพอกูจะแบบเปลี่ยนเป็นตัวเนี้ยเพื่อไปฆ่าไอ้ตัวเนี้ยแล้วมันจะมีใครไม่รู้ไปฆ่าก่อนกูกูไม่เข้าใจว่ะ
เฮ้ยกูอยากปัญญาอ่อนโอ้โหไพโลบุกฐานเรา
เอาตาย เห็นแล้วเห็นแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว กูจะบุกฐานมัน
ไอ้ควายกูรู้ว่าเป็นอันนี้ห่ายิงแม่งสปาย บุกฐานมัน
ไอ้ภูมิมาได้มาช่วยหน่อยนะ
ได้พี่ผมอยู่ใกล้พ่อมัน
เอาเซนทรีมาด้วยก็ดี
ไอ้เหี้ยโอ้กูต้องมากลับแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นเหี้ยวะ โอ้ยสปายบุกฐาน
ดีใจด้วย
ทำลายทุกอย่างพังหมดเลยห่า
อย่าว่าแต่ spy เลยเฮียฐานพวกมันก็โดนกูกำลังยึดอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ย
กูมากระเป๋าแล้ว
ต่างต่างโดนนะ
ได้กระเป๋าแล้ว
เนี่ยทำปัญญาออกมาตายไส้เป็ด
พ่อมึงไอ้เหี้ย random key ไอ้สัตว์ กูไม่เข้าใจไอ้เหี้ย random key หาพ่อหาแม่มึงอะไอ้เหี้ยตอนที่กูอยากให้ random key ไม่ key นะไอ้สัตว์แม่งมา key ตอนที่กูต้องไม่ต้องการ
โอเคเข้ามาแล้ว
อ้าวเหี้ยตายเลย แม่งตายเพราะปืนพูตัวเอง
อ้าว
เฮ้ยอย่างนี้กูต้องไปเล่นด้วยปัญญาอ่อนเหี้ยอันดับ4ขออันดับ3ไม่ได้อยู่
ไอ้ ไอ้เหี้ยพวกปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ไปด้วยกูไปด้วย
ไม่ให้ปล่อยกูเว้ยกูรอปล่อยที่สุดมัน
เฮ้ย
เ
เจ๋งอย่างนี้ต้องขอชนหัวหน่อย
อ้า ตายเหรอ อ้าว
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไปยืนขำไอ้สัตว์
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้สัสเลย
อ่ะกูไปเล่นเป่าวิชุกันเหมือนกันเลย
เออเออเออ
เฮ้ยแม่งดวงดีจัง อ้าว
เฮ้ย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 มีฟาดตายเดี๋ยวดิ
เชี่ยเกิดแล้วมึงเฮีย spy ไอ้สัส
ไป
เอาไปดิ
เหี้ยสันฟาดตายไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย เว้ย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  ไอ้เหี้ยของซ้ำศพไอ้เหี้ยยิ่งกว่า Free Fire ไอ้ห่า
เอาชาวนากิจไง
เหี้ย หน้าทีมก็หมอมึงดีเนี่ยเช้านะ
ไม่มีเฮียทำก็ทำอยู่แค่นี้กลัวไอ้โพวาง sentry ด่วนเดี๋ยวแม่งมาเดี๋ยวก็เจอ spy ที่มันแทงเพื่อนเราเมื่อกี้หรอก
ไอ้เหี้ยได้ได้ได้วางวาง
เออนี่ไง
เฮ้ยสปายสปาย
พูดถึงมาปั๊บเลยแต่อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยออกมาแล้วออกมาแล้วกูเห็นไอ้เหี้ย
ออกเกมแล้วเหรอมึงกลัวอะไร
แบบมันออกจากตรงเนี้ยมันออกเกมเหรอไอ้เหี้ย
มันออกเกมเนี่ยเมื่อกี้กูเห็นใครไม่รู้ออกอยู่
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย
ไป
นี่ไงเพื่อนเราไปนู่นเลยไอ้เหี้ย
เนี่ยกูก็ตามมันอยู่เนี่ยมันจะเอากระเป๋าไป อ๋อไม่มันเก็บของอยู่
ต้องตามไปทำตัวปัญญาอ่อนใส่มัน
ไปเหี้ย
เนี่ยเข้ามาอะไรเหี้ย
สวัสดีผมไอ้เหี้ย
สวัสดีมาเลย
อย่างนี้ต้องขอเล่นหน่อยขอเล่นก่อน
เอ้าไอ้เหี้ยมา ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยโทษทีผมใส่หมวกนิรภัย
นี่เลยเอ้าไอ้เหี้ยเราไปแย่งเขาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเขาขำเลย
ไอ้ พูดมากว่ะ พูดมากว่ะ ไอ้เหี้ย
แล้วตัวมึงเวลาแบบเต้นเสร็จมันจะมี
เออไอ้เหี้ย Sapper ด้านบน spy มาว่ะ
มึงสร้างนี่เลย สร้างนี่เลย
ได้เลย
มันมาปุ๊บมันก็เซอร์ไพรส์อ่ะเจอพวกกูอ่ะระวังด้วยระวังด้วย รอมันใช้ Ambassador นะ Ambassador ยิงทีนัดเดียวตายนะ มึงอ่ะ
เฮ้ย
มันยิงเข้าหัวมันจะคี102ไง
เหี้ย
ระวังด้วย
ไอ้ทำตัวปัญญาอ่อนอ้าวเฮ้ย
ล้าง
ไอ้เหี้ยตาตากู
GG ครับ <laughs> ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมันต้องเอามึงก่อนไอ้เหี้ยเฮ้ยภูมิมึงตายท่าแบบ
เหี้ย
Mr. B
ได้ไหมว่าแข่งไว้กูเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยแข่งไม่ทันเดี๋ยวมึงรอดูคลิปกูก็ได้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มอนสเตอร์บี
และนี่คือ gameplay ของเราทั้งคู่นะครับใครสนใจอยากเล่นกับผม เม้นมาใต้โพสต์แล้วเดี๋ยวผมพิจารณาดูว่า จะเล่นกันตอนไหน <laughs> โอเค ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปผม ก็ไว้เจอกันคลิปใหม่แล้วกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับเอาไม่ออฟไลน์เลย
ครับเด็กเหี้ย
<laughs>